ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับก่อนจะไปดูทิศทางของ Bitcoin นะครับเดี๋ยวไปดูข่าวในหัวข้อข่าวของ Trading View กันก่อนนะครับว่าข่าวคริปโตมีอะไรบ้างนะครับ เปเป้ครองบัลลังก์ meme coin นี่ก็เป็นมีมน้องใหม่ที่ค่อนข้างจะมาแรงอยู่พอสมควรนะครับการครองตลาดของ Bitcoin ลดโอกาสเฉิดฉายของเอาคอยนะครับตอนนี้ก็ยังเป็น Bitcoin season อยู่นะครับผมก็ Bitcoin ก็เรียกเงินนะครับเข้าในตัว Bitcoin ได้เยอะนะครับก็ยังเยอะกว่าตัวเอาคอยต่างๆนะครับ เปิดทำลายเงินบาทดิจิทัลนะครับโอ้โหจะเป็นยังไงนะครับก็ลองเข้ามาอ่านกันดูนะครับ CEO Stack กล่าว ZK Rollup <laughs> จะทำให้เกิด Bitcoin Layer 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของเมื่อวานนะครับ Venmo เขย่าวงการคริปโตด้วยการเปิดตัวฟีเจอร์การโอนคริปโตโอเคอันนี้เป็นข่าวของเมื่อวานนะครับผมข่าววันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากอ่านรายละเอียดของข่าวก็เข้ามาอ่านได้ใน หัวข้อข่าวคริปโตของ Trading View นะครับผม ก็ มาดูในส่วนของกราฟกันเลยนะครับผมวันนี้เริ่มต้นด้วย DXY นะครับดัชนีดอลลาร์นะครับวันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ออกมา ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับสัญญาณ buy ใน time frame 4 ชั่วโมงของ DXY นะครับมันก็มีผลนะครับมีผลกับ cryptocurrency นะครับหลายๆเหรียญนะครับก็สัญญาณที่ไม่ดีกับคริปโตก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้มีสัญญาณ buy ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ Stochastic RSI ก็ยังค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับส่วน MACD นั้นตัด ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็พยายามไหลขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นการแข็งค่าของตัวดัชนีดอลลาร์นะครับผม ใน time frame 1 วันนะครับใน time frame 1 วันนะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 101.8 นะครับผมก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับเป็นสัญญาณที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนบนด้วยนะครับส่วน MACD นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับ cryptocurrency นะครับเดี๋ยวไปดู Bitcoin กันนะครับเพื่อนๆ เป็น Bitcoin ไทยบาทนะครับ Bitcoin ไทยบาท อันนี้ผมก็จะทำการ take profit นะครับสำหรับพอร์ตซิ่งนะครับพอร์ตซิ่งผม ก็น่าจะ take profit ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าพอร์ตซิ่งพอร์ตที่ 2 ก็ทำการขายไปเมื่อวานนะครับพอร์ตแรกก็น่าจะทำกำไรไปก่อนนะครับ แล้วค่อยรอดูจุดเข้าใหม่นะครับตอนนี้ Bitcoin Stochastic RSI นะครับก็ค่อยๆอยู่ในโซนกลางนะครับชี้ลงมาทางข้างล่างนะครับผมก็มีโอกาสลงต่อเนาะแล้วก็MACD นะก็เริ่มตัดลงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะทำการ ขายในพอร์ตซิ่งพอร์ตแรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเด้งใส่หน้าผมหรือเปล่านะครับผมก็ขายทำกำไรก่อนนะครับช่วงนี้ แล้วก็รอดูจุดเข้าใหม่นะครับตอนนี้ก็ลุ้นนะครับ Bitcoin นะครับก็ ย่อได้นะครับแต่ว่าอย่าให้หลุดแนวสัก 902,000 ก็จะเป็นการดีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็นั่งทับมือไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็ รอนะครับ Bitcoin นะครับมีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับค่อย มาพิจารณากันใหม่นะครับตอนนี้ก็มองว่า Bitcoin อาจจะย่อตัวนะครับ ในระยะสั้นๆเนาะ ส่วน Binance นะครับ Binance เนี่ยผมจะถือเอาไว้นะครับมองดูว่า Stochastic RSI นะครับมันอยู่ในโซนล่างนะครับ แล้วก็ยังพยายามจะตัดขึ้นนะครับ ส่วน MACD นั้นฟ้องว่าลงก็จริงนะครับ แต่ผมมองว่าหากยังยืนอยู่ในแนว 10,500 ได้นะครับ ผมก็จะยังถืออยู่นะครับ แต่ถ้าหากหลุดแนว 10,500 นะครับ ผมก็จะทำการ stop loss นะครับ ยอมขาดทุนแล้วก็รอหาจุดเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ Binance นะครับ ผมก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่จะ sideway ก่อนนะครับ เพื่อเลือกทางนะครับ ผมมองว่ามีโอกาส sideway และไปต่อนะสำหรับตัว Binance นะครับเพื่อนๆ ก็รอดูแล้วกันนะครับ ก็มองว่า Binance เป็นตัวที่น่าจับตามองหนึ่งตัวในวันนี้นะครับ ก็อย่าลงตามพี่ใหญ่ BTC มาเยอะก็พอนะครับ หากพี่ใหญ่ BTC ย่อ ก็น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ตอนนี้ EMA crossover นั้นยังอยู่ในสัญญาณ buy เช่นเดียวกันกับ Bitcoin นะครับ ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะแข็ง แข็งนะ น่าดูเลย เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนก็มองว่า sideway ครับผม Binance LUNC LUNC ตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.0036 บาทนะครับผม <coughs> ก็ใจรักนะครับ ใจรักก็มีพอร์ตโฮมาตั้งแต่โฮมาตั้งแต่ 21 นะถ้าผมจำไม่ผิดผมโฮมาตั้งแต่ช่วง 21 ก็ยังถือพอร์ตโฮอยู่นะครับ พอร์ตซิ่งก็ยังถืออยู่นะครับStochastic RSI นะครับยังซิกแซกอยู่ในโซนกลางๆนะครับ MACD ยังค่อยๆไหลลงอยู่นะครับ ก็บ่งบอกถึงการย่อตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นการ sideway นะครับ sideway ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถ้าหากไม่หลุดแนว 0.0035 0036 เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ sideway อยู่ในแนวนี้แล้วกันนะครับ ก็มองว่า LUNC นะครับ ก็ยัง sideway เลือกทางอยู่นะครับผม ตัวต่อไป USTC นะครับผม USTC นะครับ Stochastic RSI ก็อยู่ในโซนกลางๆนะครับ ชี้ลงข้างล่างนะครับ ส่วน MACD นั้นยังตัดขึ้นนะครับบ่งบอกถึงการ sideway นะครับสำหรับตัว USTC ก็มองว่าเป็นตัวที่น่าจะ sideway นะครับรอเลือกทางผมก็จะยังคงถืออยู่เช่นกันนะครับในพอร์ตซิ่งนะครับ ตัวต่อไปชิบะอินุนะครับชิบะอินุนะครับ Stochastic RSI อยู่ในโซนล่าง MACD ตัดลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับผมพอร์ตซิ่งของผมก็น่าจะ cut ออกเช่นกันนะครับ ยอมขาดทุนน้อยดีกว่าขาดทุนมากนะครับ ก็ค่อยรอหาจุดเข้าใหม่นะครับ ก็มองว่าชิบะอินุนะครับมีโอกาสย่อตัวลงมาก่อนนะครับ <coughs> เช่นเดียวกันกับ Bitcoin นะครับ ก็ไม่มีตัวที่ว่าสัญญาณดีเท่าไรนะครับ เพราะว่าค่าดัชนีดอลลาร์นั้นค่อนข้างที่จะแข็งน่าดูนะครับเอาละครับก็มาสรุปกราฟของวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ Bitcoin นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับ ส่วน Binance นะครับก็คิดว่ามีโอกาส sideway นะครับก็เป็นตัวที่น่าจับตามองนะตัวหนึ่งหากไม่หลุด 1,500 นะครับก็ถือได้นะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ส่วนบิตคอยน์น่าอาจจะย่อตัวมาก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสเลือกทางนะครับ ก็ขออย่าให้ย่อเยอะแล้วกันนะครับ ส่วน LUNC นะครับก็หากไม่หลุดแนว 0.0035 นั้นก็ยังถือได้นะครับ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะ sideway ก่อนนะครับ USTC ก็เช่นกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็รอเลือกทางนะครับผม ส่วนชิบะอินุนะครับก็มีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับ มองว่าเหรียญที่มีโอกาสที่จะย่อตัวก็น่าจะเป็นชิบะอินุกับบิตคอยนะครับก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาก่อนเนาะแต่ถ้าหากบิตคอยลงนะครับเหรียญอื่นก็มีโอกาสที่จะลงตามเช่นกันนะครับ แต่ผมมองว่าBinance LUNC และ USDC เนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะย่อไม่เยอะมากนะครับ ก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะย่อจบแล้วก็พาน้องๆพุ่งกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็มองไว้ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย